และก็มาถึงวินาทีที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับนั่นคือการประกาศผลนะฮะซึ่งผู้ที่ได้ไปต่อจะมีได้เพียงแค่หกคนเท่านั้นครับ
บอกได้คำเดียวครับว่าเสียดายจริงๆนะครับเสียดายจริงๆพวกเขาเหล่านี้ล้วนผ่านบททดสอบที่สุดหินแล้วก็ความกดดันต่างๆนานามากมายกว่าจะมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้เขาคือคนเก่งของพวกเราครับ เจ็ดคนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากร้อยเสียงในห้องส่งและอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง เอส เอ็ม เอส และดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์หลังรายการ The Star จบจนถึงวันนี้ตอน หกโมงเย็น และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้ไปต่อนะครับโดยที่ผมจะไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นถ้าได้ยินชื่อของคุณ ผมขอให้คุณเดินไปทางซ้ายสุดของเวทีนั่นหมายความว่าคุณได้ไปต่อนะครับ และคนแรก ที่ได้ไปต่อ ขอแสดงความยินดีครับ เกรซครับ
ถึงแม้ว่าคะแนนสะสมกลางสัปดาห์จะอยู่ในสองอันดับสุดท้ายครับแต่นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เธอใช้ความพยายามและได้ไปต่อ
คนที่สองครับ ที่จะได้ไปต่อนะครับ เมื่อวานนี้ โชว์ของเขานะครับเป็นที่ถูกใจของพี่ๆทั้งสามท่าน และคนไทยทั้งประเทศก็เห็นด้วยกับพี่ๆทั้งสามท่านนะครับส่งให้เขาได้ไปต่อ ขอแสดงความยินดีครับ เรดครับ
ด้วยลูกเล่นลูกหยอดของเขาครับทำให้คนไทยทั้งประเทศถูกใจและให้เขาได้ไปต่อเป็นหกคนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกครับ
คนที่สามครับที่จะได้ไปต่อนะฮะ จะบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ เขามากับเพลงช้า ซึ่ง มีด้วยกันสองคนนะครับที่ร้องเพลงช้า และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ โตโน่ครับ
คนไทยทั้งประเทศเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งครับและให้ร็อกบ้านนอกคนนี้ได้ไปต่อ
คนที่สี่ครับ ที่จะได้ไปต่อเป็นหกคนสุดท้ายบนเวที The Star เมื่อวานนี้ครับ เขาได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่ง มาเป็นอันดับ สุดท้ายเซนครับ
ถึงแม้ว่าร้อยเสียงในห้องส่งจะให้เขามาเป็นอันดับสุดท้ายครับแต่คนไทยทั้งประเทศไม่เห็นด้วยและให้เขาวันนี้ได้ไปต่อ
ตอนนี้นะครับ เหลือสามคนก็คือเกต ไอซ์และกัน ซึ่งเมื่อวานนี้ทั้งสามคนนะครับได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งต้องบอกว่าสูสีมากนะครับคือห่างกันเพียงคนละหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ สำหรับไอซ์นะครับได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไปสิบสี่คะแนน กันได้ไปสิบห้าคะแนนส่วนเกตนะครับได้ไปสิบหกคะแนน ซึ่งคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งนะฮะเราคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมาจากคนไทยทั้งประเทศ และก็ไม่รู้นะครับว่าคนไทยทั้งประเทศ จะส่งให้ใครได้ไปต่อ ขอแสดงความยินดีกับ กันครับ
ถึงแม้ว่าผลงานของเขาเมื่อวานนี้จะทำให้พี่พี่ๆทั้งสามท่านต้องผิดหวังนะครับแต่คนไทยทั้งประเทศยังมีความหวังในตัวเขาแล้วครับและให้เขาได้ไปต่อครับ
แน่นอนครับตอนนี้เหลือสองคนก็คือเกตและไอซ์นะครับซึ่งจะมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อนะครับเมื่อวานนี้นะฮะผลงานของทั้งสองคนเนี่ยนะครับได้รับคำชมจากพี่ๆทั้งสามท่านเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับไอซ์นะครับ เป็นผู้แข่งขันที่ อายุน้อยที่สุดนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นคนที่ร้องเปิดการแข่งขันเป็นคนแรกซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากนะครับจนได้รับคำชมจากพี่ๆทั้งสามท่านนะครับว่าเป็นเด็กสิบห้าที่มีพัฒนาการที่ดีที่สุดคนหนึ่ง สำหรับเกดนะครับ หลังจากที่เธอได้พบแนวทางที่เธอชื่นชอบนะฮะนั่นก็คือแนวร็อกนะครับซึ่งเธอก็ได้ใช้พลังร็อกของเธอเนี่ยร้องปิดการแข่งขันได้อย่างสวยงาม จนพี่ๆทั้งสามท่านนะครับเอ่ยปากชมว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของการแข่งขันเมื่อวานนี้ คุณผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้นะฮะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าหนึ่งในสองคนนี้จะไม่ได้ไปต่อ
ครับ
แต่นี่คือการตัดสินใจของคนไทยทั้งประเทศครับ เกตครับ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ไม่ได้ไปต่อก็คือน้องไอซ์นะครับในสัปดาห์นี้
ถึงแม้ว่าเด็กผู้ชายคนนี้จะมีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีครับ แต่เขาก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ ผมเชื่อว่าแม้ในค่ำคืนนี้เส้นทางสู่ดวงดาวของเขาบนเวที The Star จะจบลง แต่อนาคตของเด็กหนุ่มคนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ ผมไอซ์ธนพัฒน์ณัฐพัฒน์ธนนท์กิติยศครับ ไอซ์ครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
ก็ขอบคุณที่ได้ให้โอกาสผมเด็กตาดำๆคนหนึ่ง ได้มาอยู่ในเวทีนี้ครับผม ขอบคุณครับ
และมีบุคคลท่านหนึ่งครับที่สนับสนุนเขามาโดยตลอดครับ แล้วก็เป็นแรงใจให้กับเด็กหนุ่มคนนี้ ผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้หญิงคนนี้ครับ แม่ของน้องไอซ์ครับ คุณแม่ครับ มีอะไรจะบอกกับลูกชายคนนี้มั้งครับ
วันนี้เขาก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ The Star ให้โอกาสน้องเขาที่เขาอายุน้อยที่สุดอะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ไหมครับ
ก็ขอบคุณที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ครับขอบคุณครับ
ไอซ์และคุณแม่ครับ
และในช่วงหน้านะครับผู้ชมเราจะกลับมาเป็นกำลังใจให้กับบทเพลงสุดท้ายบนเวที The Star ของ Ice ครับในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว